สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือในเพจของ Facebook นะครับ Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวนะฮะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถยอดนิยมในสาย automatic class 150 cc นะครับนั่นก็คือนี่เลยนะฮะ Nmax155 นะฮะ นี่ ตอนนี้ก็ เป็นที่นิยมกันมากนะฮะในหมู่วัยรุ่นนะครับแล้วก็ในหมู่วัยทำงานด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู นี่นะครับ Nmax155 สีดำล้อทองนะครับ มันย้อนแสงเนาะ แต่ต้องมาทางนี้ นี่ นะครับนี่ รุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่นที่ ไม่มีระบบ Y Connect นะครับก็คือระบบที่ใช้ในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ ในรุ่น NMAX เองเนี่ยเขาก็จะมี 2 รุ่นเนาะมี Y Connect กับไม่มี Y Connect ตัวนี้ไม่มี Y Connect แต่ว่าเขาก็มี ABS มาให้นะครับคือใน NMAX เนี่ย จะมี ABS ทุกรุ่นนะครับนี่สังเกตได้จากตรงนี้ นี่คำว่า ABS นะครับ ทีนี้ราคาค่าตัวของเขานะครับคันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 90,900 บาทนะครับนี่ 90,900 บาทเท่านั้นนะครับ ลืมบอกไปเนาะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ YAMAHA Super Leasing ที่อำเภอพังโคนนะฮะอยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ขายรถ YAMAHA ทุกรุ่นนะฮะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับด้านหน้าเนี่ยของ NMAX คันนี้นะฮะ ก็จะเป็นชิวหน้าขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ ไฟหน้านะครับนี่ ผมชอบไฟหน้าเนี่ยมากๆเลยนะครับคือมันลงตัวเนาะมันอาจจะดูเป็นแบบเหมือนหน้ากากอะไรนะ หน้ากากของฮาโล <laughs> ท่านผู้ชมคิดออกไหมฮาโลเป็นหนังเป็นเกมมาแหละเนาะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะติดที่บังลมนะครับ นี่แล้วก็ตัวบังโคลนหน้านะฮะบังโคลนหน้าทำ ดีไซน์เนาะเป็นขยักตรงนี้นะฮะ ได้สวยงามนะครับนี่แล้วก็ตัวโช้คอัพหน้านะฮะ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำนะครับส่วนสีดำเนี่ยมันจะเป็นสี เขาเรียกอะไรนะเป็นสีเลื่อมๆนะฮะมีเกล็ดประกายอยู่ข้างใน นะฮะตัวจานดิสเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นจานดิสเดี่ยว ชิ้นใหญ่นะฮะเป็นชิ้นเดียวเนาะแล้วก็ตัวแง่งๆนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วในการหมุนของล้อหน้านะฮะ แล้วก็ ตัววงล้อนะฮะวงล้อหน้าเนี่ยก็จะใช้ เป็นขนาด13 นิ้ว นะฮะ13 นิ้วยางที่ใช้ก็จะเป็นยางไซส์ 110/70 นะครับเบรกไอตัวปั๊มเบรกเนาะก็จะเป็นปั๊มแบบหนึ่งลูกสูบ นะฮะสีทองเนาะ สีทองสวยนะท่านผู้ชม สีทองสวยงามนะครับ ยางเป็นยาง IRC เนาะ นี่แล้วก็ ดูล้อหน้าแล้วมาดูล้อหลังเลยนะฮะ ล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นไซส์ 13 นิ้วเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมี ABS นะฮะ เขาก็จะมี ดิสเบรกหลังนะครับดิสเบรกหลังก็จะเป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่ นะฮะวงล้อทองนะครับ ตัวยางที่ให้ก็จะเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 13 นิ้วนะครับ นี่ลายยางสวยงาม นะครับ แล้วก็ตูดนี่ตูดสวยมากนะฮะเป็นอะไรที่ผมเองก็ชอบเลยนะ NMAX 155 นะฮะตูดรุ่นใหม่ ก็จะทรงนี้ นะครับ ราคา 90,900 บาทนะฮะ ราคาไม่แรงเลย นะครับ เดี๋ยวพาวนดูรถรอบๆก่อน นี่ดูทรงเขาสก่อนนะครับ ดูทรงเขาสก่อนนี่ สวยไหมสวยไหม คือตอนนี้ปี 2022 เนี่ย เขาจะมีการเปิดตัว T-Max ตัวใหม่นะครับ T-Max ตัวใหม่ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นเนาะ T-Max ตัวใหม่ แต่ว่าราคามันก็สูงไง ราคามัน 500,000 กว่าบาทนะฮะ ผมมองว่า ถ้าเราต้องการรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักเลยเนาะ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นหลัก แล้วก็มีการเดินทางไกลบ้างนะครับ มีคนซ้อนท้ายบ้างนะครับ ผมว่าตัว NMAX นี่ก็เป็นรถที่ไม่ขี้เหร่เลยนะ ในทั้งเรื่องของราคาเองเนาะ ราคาของเขา 90,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแรงเนี่ย ตัวเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 155 ซีซีนะฮะ ก็จะเป็นแบบระบบวาล์วแปรผันด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่มสมรรถนะของการขับขี่ในย่านความเร็วสูงได้นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรถ 155 ซีซีเนี่ย มันก็จะได้ในเรื่องของแรงบิดนะครับ ในรอบต้นนะครับ ในการออกตัวนะฮะ ในการขึ้นเนินนะครับ แล้วก็รถ NMAX เองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของท่านั่งนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านั่งของเขาเนี่ยเขาก็จะเหยียดขาไปทางด้านหน้าก็ได้นะฮะ หรือว่าวางไว้แบบปกติเหมือนรถสกูตเตอร์ทั่วไปก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ออกแบบมาค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งานอยู่นะ นี่ปกติเราก็วางเท้าตรงนี้ได้เนาะ หรือว่าเราเหนื่อยเราก็เหยียดมาข้างหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็จะไม่มี พลาสติกอะไรที่มาติดเข่าติดขาเราตรงนี้เลย นะฮะ นี่ แล้วก็สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เอารถคันนี้ไป ขับส่งของเนาะขับแก๊ปขับไอ้ที่มันต้องใช้ ที่เก็บของที่อยู่ด้านหลังนะครับ NMAX มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ คือถ้าเราขับไปแล้วน้ำมันมันหมดเราก็สามารถเข้าปั๊มแล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเอาสัมภาระที่อยู่ข้างหลังออกก็ได้นะครับ แต่ว่าใน NMAX เองเนี่ยมันจะมีแหลกท้ายเนาะแหลกท้ายที่ทำเป็นที่ใส่ของต่างหากก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราบรรทุกหนักมากเนี่ย มันจะกดหลังเยอะเนาะแล้วหน้ามันจะเชิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัดของใส่ตรงเบาะคนซ้อนเนี่ยมันจะทำให้การทรงตัวของตัวรถเนี่ยมัน ทำได้ดีนะฮะมันไม่เพี้ยนไปจากเดิมมากนะครับ ผมลืมบอกเลยเนาะในเรื่องของระบบการสะเทือนหลังนะครับ ในตัว NMAX เองเนี่ยเขาก็จะมีโช้คอัพคู่นะครับ นี่เขาจะให้โช้คอัพคู่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ที่จับยึดของตัวเครื่องนะครับ จุดหมุนของตัวเครื่องนะฮะเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ เขาเรียกอะไรนะมันคล้ายๆกับตัว swing arm ของพวกรถสปอร์ตเนี่ย แต่ว่ามันทำแบบรถสปอร์ตไม่ได้เนาะเพราะว่ามันติดตรงล้อนะฮะตรงซุ้มถ้าใครเคยใช้พวกรถ NMAX หรือว่ารถที่มีโช้คอัพหลังคู่นะฮะก็จะทราบดีว่าระบบการสะเทือนแบบนี้นะมันทำให้มันเกิดเสถียรภาพในการขับขี่ค่อนข้างจะเยอะ นะฮะ ตัวจริงก็มีขนาด กระทัดรัดนะฮะไม่ได้เล็กนะครับแต่ว่ามีขนาดกระทัดรัดนะฮะผมว่า สำหรับใครที่ ใช้รถระยะกลางนะฮะแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะฮะ NMAX 155 ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับตอบโจทย์เหมือนกันเดี๋ยวพามาดูเรือนไมล์ก่อน เรือนไมล์ก็จะเป็น full digital นะครับก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับแล้วก็ ประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะครับและข้างหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มเมนูนะครับเมนูให้ประกับทางด้านซ้ายเนี่ยตัวเบรกก็จะเป็นปั๊มเบรกนะครับเพราะว่าเขามีจานดิสเบรกข้างหลังเนาะ ประกับทางด้านขวามือนะฮะ ก็จะมีอันเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น idling stop นะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราจอดรถนานเนี่ยเวลาเรากด on ตรงนี้นะครับเครื่องยนต์มันจะดับเองแล้วก็เวลาเราบิดคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทแล้วก็ทะยานไปข้างหน้าเลยนะฮะ แล้วก็ปุ่มถัดมาก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะเป็น ต่ำลงมาข้างล่างนะฮะก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นปั๊มเบรกบนนะครับนี่ ปั๊มเบรกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า Blue Core นะครับ Blue Core ก็คือ มันเป็นเทคโนโลยีของกระบอกสูบของเขานะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการดีไซน์การออกแบบของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะ ของตระกูล 155 ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น NMAX เป็นExciter นะฮะหรือ WR 155R พวกเนี้ยนะฮะเขาจะใช้เขาเรียกว่าเครื่องยนต์แบบ 155R Series นะครับก็จะมีความกว้างของลูกสูบอยู่ที่ 57มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 57มิลลิเมตรเช่นกันนะครับซึ่งการออกแบบแบบนี้เขาจะเรียกว่าการออกแบบแบบ square เนาะก็คือระยะชักกับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันนะฮะข้อดีก็คือมันทำให้อัตราเร่งในรอบต้นที่ดีนะครับส่วนรอบปลายมันอาจจะสู้แบบลูกโตชักสั้นไม่ได้นะฮะแต่ว่าเขาก็ได้ชดเชยโดยการ ทำไอ้ตัววาล์วแปรผันตัว VVA มาให้นะครับก็จะเป็นสไตล์ของ YAMAHA เขานะครับก็คือมี VVA นะฮะตั้งแต่ตัว R15 เนาะตัว Exciter ตัว NMAX ตัว WR 155 ตัว MT15 นะฮะคือเขาก็จะใช้สเปคเครื่องยนต์แบบ 155 R Series มาให้นะฮะ ราคา 90,900 นะครับสีดำล้อทองนะครับสวยนะสีตัวจริงสวยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งด้านนี้มันย้อนแสงเนาะต้องมาดูทางด้านนี้ นี่ สีจริงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะท่านผู้ชมสวย ตัวนี้จะเป็นสีด้านเนาะ สีด้านแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีมันนะครับ ทำเหมือนกันกับตัว XMAX นะฮะ XMAX ที่เป็นสีดำด้านนะฮะตอนนี้ไม่มีเนาะปี 2022 เป็นสีใหม่แล้วสีนี้ไม่มีนะฮะ แต่ผมชอบมันเป็นสีดำแล้วก็มันได้ล้อทองนะฮะมันจะให้แบบ ความเป็นแบบผมก็อายุ30กว่าเนาะผมอาจจะชอบสีแบบนี้เนาะอาจจะไม่ได้ชอบฉูดฉาดอะไรมากมายนะฮะ ถ้าผมได้ไปเนาะผมก็อาจจะไปใส่แค่กระจก ไปแห่นแค่นี้นะฮะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขี่อย่างเดียว นะครับขี่ในเมืองขี่ในชีวิตประจำวันซื้อแกงซื้ออะไรนะฮะหรือว่าแม้แต่ ขับแก๊ปขับอะไรนะฮะเพราะว่ามันประหยัดด้วยในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะตกอยู่ราวๆสัก40กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดอยู่เนาะ แล้วก็ราคาค่าตัวก็ไม่ได้สูงเลยทีนี้ลืมบอกไปเลยในเรื่องของท่านั่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดู เราก็จะเห็น ความนุ่มนวลนะครับของตัวเบาะนะฮะ มันนุ่มนิ่มมากจริงๆนะท่านผู้ชมแล้วก็มีความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่เนี่ย2 คืบกว่าๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับก็คือมันมีความ กว้างนะมากนะฮะนี่โอบรับกับก้นของเรานะครับแล้วก็เท้าของเราก็เหยียดไปข้างหน้านะฮะ ถ้าท่านผู้ชม ไม่ว่าจะขาสั้นหรือขายาวขี่ได้สบายๆนะฮะ ความสูงของตัวรถเขาก็ไม่สูงเลยนะครับ150ขี่ได้สบายนะครับความสูง150ขี่ได้สบายนะครับเพราะว่ามันเตี้ยนะครับ เบาะมันเตี้ยนะฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับมันไม่ได้แหกขาเรามากนะครับตรงนี้เขาก็ทำเว้าเข้ามาด้วย นะฮะแล้วก็พักเท้าหลังก็เป็นแบบอลูมิเนียมทรงสปอร์ตนะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ เหลืออะไรอีกล่ะ <laughs> ก็เป็นรถที่สวยงามนะฮะเป็นรถที่ขี่ดีนะครับกุญแจเนาะกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับก็คือเป็นกุญแจรีโมทนั่นเองนะฮะเราถือกุญแจมาใกล้ๆนะครับกดปุ่มก็สามารถเปิดล็อกแล้วก็ใช้งานรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นกดถังน้ำมันกด อันนี้เปิดเบาะนะครับนี่ก็ช่องเก็บของทางด้าน เปิดได้ไหมเนี่ย นี่ ออกแล้วนะครับ นี่ก็คือช่องเก็บของทางด้านขวาเนาะทางด้านซ้ายนะฮะก็จะมีชุดชาร์จไฟมาให้เลย นะครับแต่ว่าจะเป็นแบบDC outlet นะครับ12 โวลต์นะครับไม่ใช่ตัวเป็น USB นะฮะ ก็มันมีครบเครื่องทุกอย่างแล้วแหละนะฮะเท่าที่ รถใช้งานคันหนึ่งควรจะมีนะครับ ในเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยก็คือยืนพื้น100 110ได้อยู่แล้วนะครับรถ NMAX 155 นะฮะ นี่ ก็เป็นอีกรถรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำด้วยแหละนะครับคือผมชอบหน้าตามันนะ <laughs> หน้าตามันดูดี นะครับ นี่หน้าตาดูสวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ YAMAHA Super Leasing ที่อำเภอพังโคนนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับอยู่ใกล้ๆกันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ติดกับถนนสกลอุดรธานีนะครับใครอยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไปละกันนะครับในคลิปต่อไปนะฮะจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ